football ก็มีความแพร่หลายและมีความนิยมมากๆในสมัยนี้ และทุกคนก็ชินตากับกีฬา football ที่เตะบนสนามหญ้า แต่ทุกๆคนรู้ไหมว่าเรื่องมีประวัติศาสตร์และความเป็นมายังไง เดี๋ยว Rotation จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้นกำเนิดและพัฒนาการ football เริ่มต้นในทุ่งหญ้าในยุโรปสมัยศตวรรษที่ 19 การกำหนดกฎและมาตรฐานสนามหญ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้เกมมีความระเบียบ เริ่มต้นตั้งแต่การเล่นในโรงเรียนจนถึงการก่อตั้งสมาคม football อังกฤษ ประโยชน์ของสนามหญ้า พื้นผิวที่นุ่มนวลช่วยลดแรงกระแทกเมื่อผู้เล่นล้ม การควบคุมบอลที่ดีกว่า เพราะหญ้าช่วยให้การเลี้ยงการส่งและการยิงบอลได้แม่นยำมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ พื้นหญ้าช่วยให้ผู้เล่นปลอดภัยมากขึ้น แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปก่อนจะมีสนามหญ้า มีการเล่นเกมที่คล้าย football ชื่อซูเจียน ตั้งแต่ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งมีการเตะบอลด้วยเท้าเพื่อทำคะแนน แต่ลูกบอลพวกนั้นจะทำด้วยหนังสัตว์และเสื้อผ้า แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีสนามที่เหมาะสม ส่วนใหญ่ก็จะเล่นบนพื้นดินที่เป็นทรายหรือที่ราบ กรีซและโรมก็มีกีฬาแบบทีมที่ใช้บอลในการลักษณะคล้ายๆกันเช่นฮิปพาสพอเริ่มมาในช่วงยุคกลางในยุโรปก็มีการเล่น football แบบที่ไม่มีการกำหนดกฎอย่างแน่นอน มักมีการเตะบอลในวันเทศกาลต่างๆ พอมาในช่วงศตวรรษที่ 19 และการพัฒนากฎในปี 1863 สมาคม FA ก่อตั้งโดยมีการกำหนดกฎที่ชัดเจนขึ้น เช่น ขนาดสนามหรือจำนวนผู้เล่น และก็ลีก football ก็ได้ก่อตั้งในปี 1888 ซึ่งทำให้ football กลายเป็นกีฬาอาชีพ ส่วนของสนามหญ้าสำหรับ football เริ่มมีการใช้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 โดยเฉพาะในอังกฤษ เมื่อ football ได้รับความนิยมและมีการก่อตั้งสมาคม FA ในปี 1863 สนามหญ้าเป็นพื้นผิวที่ได้รับการพัฒนาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะมีการเล่น football บนสนามหญ้า นักกีฬาเคยเล่น football ในหลายรูปแบบบนพื้นผิวที่แตกต่างกันออกไป ในช่วงแรกๆ football มักจะเล่นบนพื้นดินที่ไม่ได้รับการปรับปรุงหรือเตรียมการอย่างดี ซึ่งอาจจะมีทั้งพื้นดินที่เป็นพื้นดินแห้งหรือพื้นดินโคลนทำให้การเล่นบอลเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ในบางกรณีมีการใช้พื้นที่หญ้าธรรมชาติที่ไม่ได้มีการดูแลมาก เช่นสนามหญ้าในสวนสาธารณะหรือพื้นที่ที่เปิดโล่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการใช้งานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการเล่น football บนพื้นผิวที่เป็นกรวดหรือทรายในบางสถานที่ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศ และก็การพัฒนาของ football และการใช้สนามหญ้าเป็นผลมาจากความต้องการในการเล่น football ที่มีคุณภาพและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อมีการก่อตั้งสมาคม football และมีการกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน การใช้สนามหญ้าจึงกลายเป็นมาตรฐานสำหรับการเล่น football หญ้าที่ใช้ในสนาม football ต้องเป็นหญ้าพันธุ์ที่ทนทานเช่นหญ้าพันธุ์ Bermuda Grass หรือหญ้าไฮบริดซึ่งสามารถรองรับการใช้งานที่หนักได้ ถ้าเราไม่ได้ใช้หญ้าคงได้เห็นรอยถลอกของนักเตะทุกคนทุกนัดแน่นอน หนึ่งในสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการได้เล่น football บนสนามหญ้าที่ทุกๆคนได้ควบคุม football ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง football การส่งหรือการยิง การได้สัมผัสบอลกับเท้าให้ความรู้สึกเชื่อมต่อและมีพลังมากขึ้นเมื่อได้เล่นบนสนามหญ้า นอกจากว่าสนามหญ้านี้ทำให้นักเตะรู้สึกเชื่อมต่อและมีพลังมากขึ้นในการเล่นฟุตบอล ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่สนามหญ้าที่จะช่วยได้คือการวิ่งและการเคลื่อนที่ ในสนามฟุตบอลผู้เล่นต้องใช้พลังอย่างมากในการวิ่งวิ่งสวนทางกัน เพื่อเข้าไปยังตำแหน่งที่เหมาะสม ความเร็วและความคล่องตัวเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้เกมรุกหรือเกมรับมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อได้เล่นบนสนามหญ้า นอกจากหญ้าจะไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเกมรุกกับเกมรับให้กับเหล่านักฟุตบอลที่ชอบเล่นฟุตบอลนะครับ พื้นหญ้ามีความนุ่มและยืดหยุ่นมากกว่าพื้นแข็งหรือพื้นหญ้าเทียม ซึ่งลดอาการการกระแทกที่เกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นวิ่ง กระโดด หรือล้มทำให้ความเสี่ยงในการบาดเจ็บเช่น ข้อเท้าพลิก ข้อเข่าเสื่อม หรือลดการกระแทกที่ศีรษะ หญ้าธรรมชาติช่วยให้รองเท้าสตั๊ดของผู้เล่นยึดเกาะติดกับพื้นดินได้ดีกว่าการเคลื่อนไหวรวดเร็ว หรือเปลี่ยนทิศทางอย่างกระทันหัน หญ้ามีคุณสมบัติช่วยลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ดี ครับผมหญ้ามันก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนักฟุตบอลได้จริงๆนะครับ แฟนๆบอลลองไปสังเกตดูตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเบอร์ 21 คนที่ชื่อว่าแอนโทนีครับทำไมเขาถึงทำแอนโทนี spin ได้ครับ ก็นี่ไงครับ คือสนามหญ้าสามารถที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพในการหมุนของเขาได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเรา Rotation ด้วยนะครับ